เจอกันอีกครับเพื่อนๆกับเครดิตฟรีครับ กับช่องของผมนะครับ ค้นหามาฝากครับ จะสอดแสวงหาเครดิต มาให้เพื่อนๆเล่นกันฟรีๆเลยครับ แบบนี้เลยครับ สล็อต XO ครับ ผมก็ยังไม่ได้สมัครเลย งั้นเราไปสมัครกันเลยครับเพื่อนๆ ตามผมนี้เลยก็ได้ครับ ตามผมนี้เลยครับ คนที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่าเคยเล่นครับ นี่ก็รหัสแล้วแต่เพื่อจะเอารหัสอะไร กรอกรหัสเลยครับ แล้วเราจะได้ user มาครับ ก็ไปติดต่อแอดมินครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับก็พิมพ์ว่า ครับ หลังจากนั้นก็รอแอดมินตอบนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เครดิตฟรี 50 บาทมาเล่นเครดิตฟรีครับ ทำยอด 600 ถอนได้ 300 นะครับ ผมก็กลัวว่าจะนานหน่อยเดี๋ยวอันแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวยังไงก็ รอแอดมินตอบกลับก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนชอบก็อย่าลืม กดถูกใจและ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ คอยติดตามสล็อต ฟรีเครดิตฟรีจากผมครั้งต่อไปครับสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ